Hi คุณพฤษภแม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 29 ลัคนาราศีพฤษภนะคะผู้ที่เกิด 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภในช่วง loop ครึ่งแรกของกันยา 63 กันดีกว่าว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภที่มีคนคุยดูอยู่มี relationship นะคะ จะเป็นยังไงบ้างใน loop EP กันยา 29 นี้นะจ๊ะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภนะคะ ใน EP 29 ครึ่งแรกของกันยา 63 นะ คุณพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิด 20 เมษายนถึง 20 พฤษภานะคะ ใบแรก 4 ถ้วย คุณพฤษภหลายๆคนนะ ไม่แน่นะ EP 29 นี้ น่าจะได้เจอใครบางคนหรือมีใครบางคนเข้ามานะคะ ขายขนมจีบคุยเจรจานะคะ เช็คต่อ เปิดพลังงานให้ชาวพฤษภที่มี relation มีคนคุยดูอยู่ เป็นคนใหม่ๆจริงๆนะ 7 ถ้วย เป็นคนใหม่ๆนะคะ ชาวพฤษภมีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่ๆ ทั้งคนที่คุณพฤษภเข้าไปคุยกับคนใหม่ๆ หรือมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยกับคุณพฤษภก็ได้นะคะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณี The Chariot อาจจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะ จู่โจมกันเลยก็ได้นะคะ เขาเป็นคนยังไงนะ ขอดูต่อนะคะ ขอให้ชาวพฤษภเจอคนที่ดีเป็นคู่กัลยาณมิตรคู่บุญคู่แท้นะ 10 ถ้วย เอาล่ะ โอกาสที่จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็มีนะคะ หรือเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะ เช็คต่อนะคะ คุณพฤษภดู นิ่งๆกับเขานะ อาจจะเป็นเพราะข้อแม้ตรงนี้หรือเปล่านะคะ ที่จะทำให้คุณพฤษภนิ่งนะคะ พิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ควรจะนะ เพราะว่าถ้าเขายังไม่แห้งไม่ขาดเนี่ย โอกาสที่จะไม่ work ก็มีนะคะ เช็คต่อให้ชาวพฤษภที่มี relation มีคนคุย มีพลังงานของความเป็นเด็กด้วยนะ มีคนมา offer นะคะ อะไรดีๆ ใหม่ๆ ให้ในช่วง loop EP 29 นี้ แล้วก็ มีพลังงานของความเป็นเด็ก ซึ่งถ้าเขาไม่ใช่คนที่เป็นเด็กก็คือเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวพฤษภที่ปรากฏขึ้นนะคะใน loop EP 29 นี้ ถามจากพลังงาน ถามจากจักรวาลให้คุณพฤษภต่อ ว่าคุณพฤษภเรื่องความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไง แม่มดขออีกใบแล้วกัน High Priestess มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆของชาวพฤษภก็ได้นะคะ มีความเป็นไปได้ ถามจากจักรวาลให้คุณพฤษภ ขยายพลังงานต่อ tradition เขาน่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วจริงๆ ผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือ เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวรวดเร็ว แล้วก็ in relationship แบบรวดเร็ว หรือว่า ค่อนข้างจะบุกจู่โจมและดูแบบดูผูกมัดยังไงพิกลก็มีความเป็นไปได้นะคะ เป็นพลังงานของพ่อแม่แม่ม่ายก็มีความเป็นไปได้ หรือคุณพฤษภเองนั่นแหละ ที่ เคยผ่านกระบวนการการมีครอบครัวการแต่งงาน การมีลูกนะคะ การ เกือบที่จะได้แต่ง เกือบที่จะได้สร้างครอบครัวแต่ยัง แล้วมีคนคนนี้เข้ามา หรือคนคนนี้เขามีพลังงานแบบนี้ มาก่อนหน้านี้ก็มีความเป็นไปได้ ขออีกใบหนึ่งขออีกสองใบนะคะสำหรับนี้ 8ถ้วย อาจจะเป็นการกลับมาของใครบางคนที่คุณพฤษภเคยคุย เคยเจรจานะคะ หรือเป็นคนที่คุณเคย in relation กับเขานั่นแหละ แต่มันมีเหตุที่แยกย้ายมีการกลับมาของคนคนนี้นะคะ แฟนเก่า สามีเก่า ภรรยาเก่า คนเคยคุยเก่าๆ คนเคย in relation นะคะ ขออีกใบหนึ่ง สำหรับชาวพฤษภที่มี relation มีคนคุยดูอยู่ Six Six of Staff 6ไม้เท้านะคุณพฤษภ เป็นคนที่คุณเคยคุยจริงๆ เคยเจรจาจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ คุณกับเขาเคยมีความรู้สึกดีๆให้กันเป็นอย่างน้อย หรือเคยรักกันเลย หรือเคยแต่งงานกันเลยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยโกรธ เคยเลิก แล้วกลับมาเจอกัน กลับมาคุยกัน มีการกลับมาของใครที่มีพลังงานในลักษณะ คล้ายๆแบบนี้นะคะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ชาวพฤษภ เพราะนั้นแม่มดก็มองว่า เราก็ควรจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาส เราก็ต้องดูที่พลังงานของเขาด้วยนะคะ ว่าเขาชัดเจนกับเราไหมนะ เอาล่ะ ทีนี้แม่มดจะถามให้ว่า จักรวาลมีอะไรอยากจะสรุปให้ชาวพฤษภที่มี relation มีคนคุยดูอยู่นะคะ มีแฟนแล้ว หรือมีคนเข้ามาในช่วงหลุมและเป็นพลังงานที่แม่มดบอก นี่ไง engagement เป็นพลังงานแบบนี้จริงๆแหละ ชาวพฤษภ เป็นพลังงานแบบนี้จริงๆ คนที่มีข้อผูกมัด คนที่เคยผูกมัด Deception จักรวาลบอกให้ระวังนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีพันธะ ให้ระวังเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่แห้งไม่ขาดนะคะ กับคนของเขานะคะ ฮันนีมูน เขาอาจจะเข้ามาแบบหวานเยิ้ม ขายฝัน ดูดี แต่ ใบนี้ ไม่ พลังงานไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็น จะย้อนแย้งกันนะคะ พลังงานจะค่อนข้างย้อนแย้งกัน แล้วก็ ยังไงคุณพฤษภดูดีๆแล้วกันสำหรับคนคนนี้ที่จะเข้ามาในลูป EP 29 ต้นกันยานี้นะ ว่าพลังงานเขาเนี่ย ชัดเจนกับเราจริง หรือเขายังมีใครบางคนซ่อนอยู่ หรือเราอาจจะกลายเป็นมือที่สามของเขา หรือถ้าเขาเคยมีประเด็นกับเราเคยมี ข้อพิพาทกับเรา เขาเคยเป็นคนที่เราเคยคบเคยดูเคยคุย ก็ให้ระวังไว้ว่า พลังงานของเขายัง ไม่เคลียร์กับคนที่เขาเคย หันหลังให้เราไปคบคนคนนั้น หรือเทเราไปนะคะ มีความเป็นไปได้ในทุกๆพลังงานที่แม่มดพูดถึง เพราะฉะนั้นคนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะชาวพฤษภ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภนะคะ ที่อยากรู้ด้านมืดของเขานะ ว่าเขาคิดยังไงกับเรา หรือคนที่คุณพฤษภไปคุยอยู่นะคะ เขารู้สึกไงกับคุณพฤษภในด้านมืดนะคะ ติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHนะคะ หรือ LINE ID ตรงนี้นะจ๊ะ ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นแม่มดอ่านพลังงานจากรูปเท่านั้น ถามไพ่ครูบาอาจารย์ดีกว่าว่า ชาวพฤษภที่มี relation ควรจะตัดสินใจยังไงเรื่องคนคนนี้ เขาเหมือนกับว่าไปแล้วเขารู้สึกว่าคุณพฤษภเนี่ย ดีกว่าคนที่เขาเคยเทเคยหายไปแล้วไปเลือกคนนั้น เขาก็เลยกลับมา อันนี้เป็นพลังงานที่มีความเป็นไปได้ เขาเป็นคนเจ้าชู้ เขาเป็นคนที่มีพันธะ และเขาไม่ได้มีคุณพฤษภคนเดียว ก็ให้ระวังไว้แล้วกันนะคะ พลังงานจะเป็นในลักษณะนี้นะ ชาวพฤษภจ๋า ก็ พิจารณาดีๆแล้วกัน ถ้าอยากรู้ด้านมืดก็รูปแล้วก็ชื่อเล่นนะจ๊ะ ขอบคุณ 79,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 6,000 กว่าคนที่ตามในเพจแม่มดSARAHแล้วก็ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะ ในช่อง YouTube นะ ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจ แล้วก็เป็นร้อยๆรีวิวแล้วนะคะ ลองเข้าไปอ่านกันดูนะ แล้วก็ขอบคุณ รีวิวใน EP 28.1 เยอะแยะมากมายจริงๆ ขอบคุณที่เขียนให้แม่มดดีๆ พรีเมียมสุดๆ บวกสุดๆ นะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภที่โสดกันดีกว่านะคะ ผู้ที่เกิด 20 เมษายนถึง 20 พฤษภานะ คุณพฤษภที่โสด ในช่วงหลุมครึ่งแรกของกันยา 63 นี้นะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับชาวพฤษภที่โสดนะ เอาล่ะ อุ๊ปส์ใบแรกจะเป็นพลังงานความรักของคุณนะ ค่อนข้างที่จะเป็นในลักษณะของคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระวังตัวนะคะ เป็นคนที่มีความระวังตัว คุณพฤษภที่โสดนะ เจ็บแล้วจำนะคะ ระวังตัวระวังใจพอสมควรนะ มันก็ยังไม่ค่อยเปิดใจให้ใคร Page of Wands เด็ก คุณระวังเพราะเด็กคนนี้แหละ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนเดียวกับที่ คนมี relation คนในอดีต คนที่คุณเคยคบเคยคุยนะคะ หรือ คนใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่โอกาสคนเก่าๆจะมีเพราะว่าคุณมีพลังงานของเด็ก Devil น่าจะเป็นคนเดียวกันนะคะ น่าจะเป็นคนเดียวกันซึ่ง ชาวพฤษภก็คงจะเคยหันหลังให้คนคนนี้ เพราะว่าดูคุณพฤษภมีกำแพงพอสมควร สี่ถ้วย คุณมีสี่ถ้วย คนที่มี relationship พลังงานคุณเป็นสี่ถ้วยนี่ไง พลังงานมีเพียงหนึ่งเดียวนะ จักรวาลกำลังจะบอกความจริงกับคุณว่าให้ระวังคนคนนี้ไว้นะคะ พลังงานของความเป็นเด็ก เด็กเลี้ยงแกะ เด็กสร้างบ้าน ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่รักษาคำพูด เจ้าชู้ คนที่เคยทำให้คุณพฤษภเฮิร์ต สามดาบ คนที่เคยทำให้คุณพฤษภเฮิร์ตนะจ๊ะ ให้ระวังไว้ อ่ะ นี่คือพลังงานของชาวพฤษภที่โสด เช็คต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวพฤษภที่โสดนะคะ ในช่วงหลุม EP 29 นี้ ครึ่งแรกของกันยา 63 Princess of Staff ใบแรก คอยสองใบ Queen of Coins คนที่เขาเทคุณไปเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกัน เรียนด้วยกันนะคะ งานนำพามาเจอกันเงินนำพาคนที่เป็นมือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้ และทำให้คุณต้องโสด ต้องหักดิบต้องเทนะคะ แล้วดูก็คุณพฤษภก็นิ่ง คุณมีสี่ดาบในคนมี relation แล้วคุณมีหนึ่งเหรียญใน Queen of Coins 1เหรียญ คุณพฤษภน่าจะ โดยเฉพาะคนโสดนะ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ที่สนใจที่กำลังสนใจนะคะ เรื่องของการลงทุน เรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ เปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆในตอนนี้ ลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆ แล้วก็ ไม่อยากจะเน้นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่อยากจะเหนื่อยเพราะว่าเคยเหนื่อยมามากกับคนบางคนนะคะ ถามจากจักรวาลให้คุณพฤษภดีกว่าว่า คุณพฤษภมีอะไรอยาก จะ จักรวาลมีอะไรอยากจะบอกชาวพฤษภที่โสด ดีจังเลยจักรวาลบอกให้ love yourself first ให้รักตัวเองนะ ชาวพฤษภต้องรักตัวเองนะคะ ใครไม่รักเราเราก็รักตัวเองก็ได้ เพราะว่าคนที่รักตัวเองถึงจะมีโอกาสได้เจอคนดีๆ คู่บารมีคู่บุญนะ เช็คต่อ เปิดพลังงานต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายาม แล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่ Codependency คุณยังเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าๆ ยังรักษาแผลใจอยู่นะคะ Heart to heart conversation อย่างที่บอกว่าพลังงานของการกลับมาของใครบางคนก็มีกลับมาคุยกลับมาเจรจานะคะ แต่ก็ ยังไม่เห็นพลังงานที่จะ in relation หรือจะเปลี่ยนสถานะนะคะ ใน EP 29 นี้สำหรับชาวพฤษภที่โสด แล้วก็มีคนที่เคยคุยเคย มีประเด็นกันกลับมาเจรจา เพราะฉะนั้นก็ ให้เช็คพลังงานเขาดีๆแล้วกันนะคะ ว่าเขา เคลียร์กับคนของเขาจริงหรือเปล่านะคะ ขอบคุณ 79,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า ขอบคุณ 6,000 กว่าคนที่ตามในเพจแม่มดซาร่านะคะ แล้วก็ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มใน EP 28.1 ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นร้อยๆรีวิวแล้วลองเข้าไปอ่านกันดูในเพจนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้ ถามครูให้แม่มดซาร่าดีกว่า เอ้ยถาม ไพ่แม่มดซาร่าให้คุณดีกว่า จริงๆ ถ้าอยากรู้ด้านมืดของเขานะคุณพฤษภให้ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นติดต่อผ่านเพจแม่มดซาร่าหรือ LINE ID ตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ ถามครูบาอาจารย์ดีกว่า แม่มดอ่านพลังงานจากรูปเท่านั้นนะคะ โอเค เป็นคนที่คุณเจอด้วยงานนะคะ เจอเป็นรุ่นพี่ เป็นหัวหน้านะคะ มีพลังงานของความเป็นเด็ก เขาเคยทำให้คุณปวดใจมาแล้วคนคนนี้ก็ให้ระวังไว้แล้วกันนะ ชาวพฤษภพลังงานมาค่อนข้างจะ เป๊ะพอสมควรในเรื่องของพลังงานของความเป็นเด็กนะคะ ให้ระวังพลังงานของเด็กเอาไว้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณพฤษภที่โสด และเป็นพลังงานทั้งหมดใน EP 29 กันยาครึ่งแรกนี้นะคะ เด็กที่เคยทำให้ ปวดใจนะจ๊ะ เอาล่ะ แม่มดSARAH bye bye นะชาวพฤษภเจอกัน EP 29.1 See you.